สวัสดีครับ เราก็จะมาพบกับภารกิจตอนเช้าของเรา
บรรยากาศเช้าๆ
เช้าๆนะครับ หกโมงตีห้า
ดูการย้อยครับ
หลังจากกรีดยางเสร็จก่อนไปทำงาน วันนี้ก็ยางออกเยอะมาก โหย้อยสุดยอดเลย ช่วงนี้ราคายางก็กำลังดีนะครับ ราคากำลังขยับตัวขึ้น เกษตรกรสวนยางก็ยิ้มแฉ่งกันทั่วหน้า
ตัวนี้ล้น
ครับ
เลยได้ซ้อนสอง
ตัวนี้สอง เนื่องจากออกเยอะ ทุกวันมันจะล้น วันนี้เลยซ้อนสองครับ หลังจากเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการให้อาหารหมูกัน หมูชุดนี้เป็นชุดหย่านมได้หนึ่งอาทิตย์นะครับ หย่านมหนึ่งอาทิตย์ แม่เป็นลาด พ่อเป็นล็อก หมูขุน ชุดนี้เราจะมีแปดตัว อีกชุด ชุดนี้เป็นชุดเดือนกับอีกสิบสองวันครับ เดือนกับอีกสิบสองวัน ชุดนี้ก็มีแปดตัว เป็นแลนแลนนะครับ ไม่ใช่พ่อเป็นแลนแม่เป็นลาดครับ ตัวนี้สามารถทำแม่พันธุ์ได้ต่อ เช้าๆครับ เราก็จะมาให้อาหารกัน หลังจากกรีดยางเสร็จเราก็ไปทำงาน เราจะเป็นพ่อแม่แม่ไม่ใช่พ่อครับ แม่พันธุ์สี่ตัวครับ ครับ บรรยากาศฟาร์มเราก็จะประมาณนี้นะครับ ภารกิจตอนเช้า จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ เรากำลังน่ารักตามวัย ติดตามด้วยนะครับ